สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดตหลังจากฝนตกมื้อวานครับพี่น้องเอ้ยตก แต่6 ทุ่มจนฮอด4 โมงเช้าครับพี่น้อง มาลุ้นกันเจอรอบที่สองครับพี่น้อง เจอรอบที่สองครับ แต่ว่าม้วนหางแหย่ใหม่บ่สุดนั่น กะสีร่วงครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าตัวได้ขึ้นเจ็ดนี่พ้นวิกฤตอยู่ครับ แต่ว่ากะน้ำเกินนะครับกะลูกกะสีบิดเบี้ยวนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ลูกเกินตัวนี้กะ คือวิทย์แหละครับตัวนี้วิทย์คือฝนเมื่อวานนี่วิทย์ครับรุ่นนี้ครับ แต่ว่ารุ่นนี้ครับนี่ รุ่นนี้บ่ทันพ้นครับ แต่ว่ากะสีดไปละคือเมื่อคืนนี่ สีด หลังจากฝนตกเช้า มันตกฮอดเที่ยงนะครับยามมื้อแลงก็สีดเลยครับ ฉีดพวกแคลเซียมโบรอนอะมิโนครับพี่น้องกับ ออกซินครับ ฉีดเข้าไปนิดนึงครับนี่ ถ้ารุ่นนี้ยังวิกฤตครับพี่น้อง นี่รอบที่สองครับเจอฝนครับ วิกฤตหลายครับว่ามันสิบ่เจอฝนน่ะเจอแบบสุดๆเลยครับ ตกแบบเมื่อวานนี่ห้วย ฟ้ากับปิดของครับ ฟ้ากับปิดครับปีนี้เป้าหมาย ต้นละ15ลูกครับ เคยได้40 50ก็สิประมาณ15บ่เกิน20ครับเป้าหมายครับ เพราะว่า มันแก้ไขบ่ได้เลยได้ครับฝนตก แก้ไขอะไรไม่ได้ที่อยู่กับบำรุงไปครับ อยู่กับบำรุงไปครับพี่น้อง ม่วนบ่อยู่กับว่ากันไปแล้วครับพี่น้องปีนี้ นี่ครับม่วนดอกบานนี่เจอโลนได้เลยครับพี่น้องนี่ ถ้าดอกบานแบบนี้ครับนี่นะ ดอกบานแบบนี้ร่วงเลยครับพี่น้อง บ่เป็นร่วงธรรมดาครับ ร่วงเบิดดอกก็มีครับ ปีนี้ สถานการณ์แบบ วิกฤตอยู่เลยครับ แต่หยอดไหลกับพอแห้งนะครับ คุมหยอดแก่บานนี้ฝนมาครับบานเอ้ย เจอแบบ ก็ดีอยู่ครับฝนตกบ่ล่มเอาล่มมานำครับกะ โชคดีไปอีกแบบนึงครับแต่ว่า ก็เสียกะโลนครับเดี๋ยวแต่ขวน บ่ดีจักอย่างนะครับแต่ว่ากะไข่ก็ล่มอยู่ครับพายุอยู่ครับ ถ้าล่มพายุมาเนี่ยโอ้แต่อย่างครับต้นนี้ก็สิประมาณ ห่างนะครับเบิ่งเด้อครับพี่น้องต้นนี้ห่างแห้ง เบิ่งว่าตอนมันใหญ่ส่ำใด กิ่งส่ำนี้มันสามารถห้อยลูกได้2 3ลูก4ลูก แต่มันก็เหลืออยู่2 3ลูกบ่มีคู่กิ่งครับแต่มันก็งอเลยครับพี่น้องงอครับพี่น้อง งอครับ รุ่นนี้รุ่นแรกครับ รุ่นแรกมีอยู่ 5-6 ต้นครับ กะสิเป้าหมายกะสิต้นละ 20 30 ครับ บ่ บางต้นนี่ก็บ่เหลือพอหน่วยเลยครับ รุ่นเจอฝนนี่ครับ บ่เหลือ เหลือแต่ผวนครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ยังลุ้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง รุ่นนี้ รุ่นนี้ลุ้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งครับ ฝนตก โล้นแบบคักแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ เต็มพื้นเลยครับ เหลือแต่ขัวครับนี่ เต็มพื้นเลยครับพี่น้อง หางแหย่กำลังใหม่ นี่ครับ ฝนเจอฝนวิกฤตมันก็สิแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ มันโลนเลยครับ หางแหย่ใหม่บนสุด เหลือแต่ขวนครับ ซูนก็บ่ได้ครับ ตอนนี้จับก็บ่ได้ครับ นี่ รุ่นกิ่งละหน่วยครับตอนนี้ ว่าสิอยู่บ่ เพราะว่ารุ่นนี้รุ่น 2 นี่มัน ทุเรียนอยู่นี่มันมี 40 ต้นครับ รุ่น 2 นี่มันประมาณ 35 ต้นครับ ที่มาบานแล้วก็ฝนมา 2 รอบครับพี่น้อง ถือว่าวิกฤตอยู่ครับปีนี้ พี่น้องว่าทุเรียนสิแพงเนี่ย มันสิแพง มันสิถูกได้จังได๋ครับพี่น้อง จะเฮ็ดเอาหน่วยเอาดอกก็ค่อยแห้งเลยครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ รุ่นฝนพารุ่นแรกกะหน่วยออกมากับบ่สมบูรณ์งอๆ ครับ น้ำเกินครับ เฮาบ่ได้ถอยน้ำ ฝนมันมา นี่ครับพี่น้อง วิกฤตหลายครับพี่น้องปีนี้ สุดๆ เลย ต้นนี้ก็เป้าหมายกับต้นใหญ่นะครับพี่น้อง เป้าหมายก็อยู่ประมาณ 30 ครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 30 ห่างๆ ครับพี่น้อง หลังจากร่วงไปแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง วิกฤตหลายอย่างปีนี้ บางกิ่งก็โลนหมดครับนี่ ดอกเพิ่นอยากออกเลยครับพี่น้องนี่ ออกมาก็มีความหมายครับพี่น้อง ตอนนี้ มันเลยเวลาเอาดอกแล้ว ต้นนี้ห่างแฮงครับพี่น้อง ปีนี้ ปีกาย 55 ลูก ปีนี้ประมาณ 30 ครับ ม่วนนี้กำลังหางแหย่กันครับพี่น้อง หางแหย่ นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่า รอดอยู่ครับ แต่ว่ามันก็หน่วยกับบิดเบี้ยว เพราะว่ามันน้ำเกินนะครับพี่น้อง บ่ได้หดน้ำนะครับ ฝนตกมาบ่ได้ให้นะครับ บ่แม่นว่าฝนตกมาแล้วสิให้น้ำเพิ่มกะแล้วแต่สูตรนะครับ อยู่นี่บ่ให้ครับ ให้ยังไงครับ แต่ฝนตกกับบ่แห้งนะครับ ฝนตกนี่ก็ว่ามันใส่ปุ๋ยครับ น้ำเพิ่มน้ำหลายแล้วครับพี่น้อง ก็บ่ได้ให้ครับ น่าสิงดไปอยู่จัก 4-5 มื้อครับพี่น้อง เบิ่งม่วนหางแหย่ม่วนนี่ก่อนครับ ไปให้ก็คือม่วนนี่โลนนะครับพี่น้อง ก็ฉีดพวกบำรุงครับ น่าสิฉีดประมาณ 3 มื้อครับ หลังจากฝนตกแล้วฉีดครับ บำรุงครับ แคลเซียม โบรอน อะมิโน พวกนี้ล่ะ พวกอาหารนี่แหละครับ เข้าทางตรงครับ ผู้ลางคนกับน้ำตาลทางด่วนแล้วแต่ครับ แต่อยู่นี่บ่ทันได้ใส่น้ำตาลทางด่วนจักรอบครับ บ่ได้ใส่ ใส่เป็นแคลเซียม โบรอน อะมิโน กอแก้วนี่ครับ บ่ได้ใส่ทางด่วน แต่ว่าปีนี้มันเจอหลายรอบนะครับ รอบแรกนั่นถ้าแม่นบ่มาอีกก็คือว่าถือว่าอยู่นะครับ มาเจอรอบสองนี่ครับพี่น้อง เจอรอบสองนี่โอ้แบบ ตกตั้งแต่เที่ยงคืนจนฮอด 4 โมงเช้าครับพี่น้อง นี่ รอบนี้บ่ได้กวาดโคนนะครับพี่น้อง ตกแฮงอยู่บ่ได้กวาดโคนครับ บ่ได้กวาดหยังครับ เมื่อยครับ เมื่อยแล้ว ปีนี้เมื่อย กวาด บ่กวาดแล้วครับ อยู่ก็อยู่ แต่ฉีดอันเข้าท้องกิ่งนี่ก็เหนื่อยนะครับ กวาดโคนอีกรอบก็เหนื่อยนะครับ บ่หดน้ำเอาครับ หยุดไปเลยครับ จักอาทิตย์หนึ่งอยู่นี่ แต่ว่าสวนผู้อื่นก็ปรับใส่เอาครับ เฮาก็พยายามเบิ่งหางแหย่มันเด้อครับพี่น้อง ว่ามันตึงแฮงบ่ ถ้ารุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ถือว่าการว่ารอดนะครับพี่น้อง มันก็ถ้ารุ่นไหนมันขึ้นเกล็ดเขียวๆแบบนี้ครับก็รอด แต่ว่ามันส่งบ่อย่างงามนะครับ มันฝนมันหลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้หยุดน้ำ ปกติเฮาคอยนะขึ้นน้ำเทื่อละ 5 นาที 10 นาทีนะครับ รุ่นนี้บ่ได้ถอยน้ำเลยครับ มาแบบตกกลางวันกลางคืนนี่แหละครับ ฟ้าก็ปิดอีกครับ กำลังเห็นแดดมื้อนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นกันไปต่อไปครับ อีกอาทิตย์หนึ่งว่าสิเหลือต้นละกี่ลูกครับ รุ่นสองครับ เป้าหมายก็ 15 หน่วยครับ ต่อต้น เอางานละหน่วยพอครับ ปีนี้ เพราะว่ามันวิกฤตแล้วครับ พอได้ทุนเฮ็ดต่อไปครับ ปีหน้า ปีนี้ถือว่าวิกฤตแล้วครับ ผู้ใดออกมาขึ้นเกล็ดเขียวมาเจอฝนก็ถือว่าโชคดีครับ พลิกลูกเร็วครับ ตัวนี้มันยังมันใหม่อยู่ครับ บางต้นหางแหย่มันได้ใหม่เลยครับพี่น้อง หางแหย่ยังขาวๆ บางอันยังปัดดอกอยู่ก็มีครับ ลุ้นกันไปครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ สำหรับทุเรียน เฮ็ดยากอีหลีปีนี้ครับ แล้วมันยากธรรมดาครับ ตั้งแต่ปีนขึ้นต้นนี่ ถอดหมวกนี่ก็เมื่อยเลยนะครับพี่น้องเอาบันไดมานะครับพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้องมันสูงนะ ใส่บันไดเลยครับพี่น้อง นี่ ใส่บันไดขึ้นไปถอดหมวก แก้หมวก พูดครับบันไดก็6 เมตรนะครับ ทุเรียนประมาณ7 เมตร8 เมตรครับ บันไดนี่6 เมตร ทุเรียนประมาณ7 เมตรกว่าครับตัดยอดแล้วล่ะ ปีที่มาตัดทุกต้นเลยครับมันพ้นบ่ถึงครับ มันสูง ทุเรียนมันมักแบบ บ่มักสูงพ่นยากนะครับพี่น้องสูงหลายกับพ่นยาก ตั้งแต่ทุเรียนปลูกประชิดแบบนี้แห้งพ่นยากครับ ปลูกกับบ่ได้ที่ด้วยครับ ปลูก8 คูณ 8แล้วก็มันมาทีย่อนสลับฟันปลาครับ พื้นที่เฮาบ่หลาย ปลูกสลับฟันปลาครับ ปลูกพื้นที่1 ไร่1 งานครับ นี่ รวมถึงร้านอาหารนำ2 ไร่ครับการทุเรียนได้40 ต้นครับพี่น้องนี่แหละ ทุเรียนสวนนี่ก็อยู่อำเภอน้ำยืนสี่แยกตำบลบุเปื่อยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลครับพี่น้องของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับ รุ่นกันไปครับเทศทุเรียนนี่รุ่นตลอดครับ ทุเรียนอยู่ทั้งต้นยังบ่ได้ว่า ได้ครับพูนครับตอนขายลงเข่งพุ่นครับ ได้เงินพุ่นครับจังว่าได้ทุเรียนครับ ตอนยังมีรุ่นอยู่หลายด้านครับพี่น้องรุ่นดอกแล้วมารุ่นหน่วย รุ่นโยงกิ่งรุ่นฝนรุ่นพายุรุ่นอากาศครับรุ่นทุกอย่างครับ ตอนขายน่ะบ่ยากครับทุเรียนนะ ยากตอนเฮ็ดนี่ครับพี่น้อง ตอนเฮ็ดเสียมันติดหน่วยนี่นะ มันยากสุดๆเสียให้น้ำจังใด ถอยน้ำจังใดนี่แหละวิกฤตตอนนี้แหละครับพี่น้อง น้ำเกินกับหน่วยกับบิดเบี้ยวช่วงน้อยๆนี่ ส่วนมากมันบ่ได้ถอยน้ำนะครับมาเจอ2 รอบนี่น้ำเกินแหละครับ ส่งกับสิบ่งามก็คอย ปรับใส่เอาครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งครับคลิปนี้ก็สิว่าจบทำนี่แหละครับ เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งมาอัปเดตให้ว่ามันสิขึ้นเจ็ด เดือซ้ำใดครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบแค่ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ